คุณมีเพื่อนที่อยากจะเข้าวงการ Hollywood หรือไม่ นี่อาจจะเป็นเส้นทางลัดของคุณก็ได้
เราอะชอบมากเลยนะ คือถ้ามีโอกาสแบบเป็นอะไรก็ได้อะในนั้นอะเป็น
เออ อืม
extra เป็น whatever ใด
เป็นต้นไม้
ใช่เป็นก้อนหินเป็นอะไรเงี้ย
ก็เอา cast ทำไมนะคะทำไมถึงอยาก cast ไม่มีเวลาหรอ
อืม
เหมือนเหมือนกับเราจะมาเล่นหรอ อย่างเงี้ย
อือหืออือหือ
มันนี่คือคำถามที่เจอ
อือหือ
แล้วเราก็อาจจะแบบคิดว่าอ้าวแล้วเขาไม่เข้าใจหรอว่าเรื่องนี้มันสนุกนะ
อืมตอนเขาขอชื่อเราไปขึ้นเครดิตอะเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยได้มีชื่อด้วยเหรอ เห็นหน้าประมาณหนึ่งวิแต่เสียงสวยมาก และที่สำคัญคือแบบตอนจบ อี พี พี่วูดดี้
ชื่อขึ้น
มันขึ้นเป็นชื่อเต็มนาทาชาโยเกิร์ตบุญประชม
ว้าว
คือแบบ ชื่อตัวยาวมาก คือแบบขนลุกตื่นเต้นทั้งๆที่แบบในภาพเห็นวิเดียว
Congrats
มันตอกย้ำเราว่าเราเคยรู้สึกแบบนี้เมื่อนานมาแล้วนี่ ว่าเราทำอะไรสำเร็จด้วยตัวเองมันเป็นยังไง
อืม
ความรู้สึกนั้นมันหอมหวานแบบไหน ความรู้สึกนั้นมันอิ่มเอมแบบไหน แต่แค่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอะเราอาจจะมีความสุขแบบอื่น
อืม
ความภูมิใจแบบอื่น จนทำให้เรามีความรู้สึกกับสิ่งสิ่งนี้กับตัวเองเนี่ยมันอาจจะลดทอนหรือมีบางอย่างมาแบ่งไป แต่ณวันนั้นณตอนนี้
อืม อืม
ความรู้สึกที่เราภูมิใจตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันสำเร็จขึ้นมา มันชัดเจนมาก